โอ้โห คลื่น AI นี่ต้องบอกว่าซัดเข้ามาแรงขึ้นทุกๆวันเลยนะครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ เราจะโต้คลื่นลูกใหญ่นี้ยังไงให้รอด แล้วจะทำยังไงให้เติบโตไปกับมันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพวกเราคนไทยเนี่ย วันนี้มีแนวทางดีๆมาฝากกันครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับว่า แบบเฮ้ยโลกมันหมุนเร็วขึ้นทุกวันเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของ AI เนี่ย แล้วบางทีเราก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะครับ มันตามไม่ทันจริงๆนะ แต่จะบอกว่าความรู้สึกที่ว่าตาม AI ไม่ทันเนี่ยนะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวหรอกครับ จริงๆ แล้วมันคือความท้าทายใหญ่มากๆ เลย ที่คนทำงานในยุคนี้ก็กำลังเผชิญหน้าอยู่เหมือนๆกัน แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะวันนี้เราไปเจอของดีมา เป็นเหมือนคู่มือฉบับคนไทยที่จะช่วยให้เรานำทางในโลกของ AI ได้อย่างมั่นใจขึ้นเยอะเลย แล้วเล่มนี้นะครับ บรรดาผู้รู้เขาแนะนำกันเลยว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้ว และนี่เลยครับคำตอบที่ว่าก็คือ หนังสือเล่มนี้ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ทำงานกับ AI ให้เป็น เขียนโดยคุณโชควิศวโยธินนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ของไทยเลยที่เขาบอกว่าจะมาช่วยเปลี่ยนความกังวลใจของเราเนี่ยให้กลายเป็น action ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ทีนี้คำถามคือ แล้วทำไมเราถึงต้องฟังคุณโชคด้วยล่ะ ก็เพราะว่าท่านนี้แหละครับ คือตัวจริงเสียงจริง เป็นคนที่เดินสายสอนเรื่อง AI ให้กับองค์กรชั้นนำทั่วประเทศมาแล้ว จัดเวิร์กช็อปมาเป็นร้อยๆ ครั้งครับ จนคนในวงการเขายกให้เลยว่าเป็นคนที่รู้ลึก รู้จริง แล้วก็รู้ใจคนใช้งานมากที่สุดคนหนึ่งเลย นี่คือความรู้ที่มาจากประสบการณ์ตรงล้วนๆเลยนะ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า อะไรคือของดีสี่อย่างในหนังสือเล่มนี้ ที่ทำให้มันพิเศษกว่าเล่มอื่นๆในตลาด ประเด็นสำคัญมันมีอยู่ 4 ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกเลยคือ เลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงาน 2. เรียนรู้จากประสบการณ์จริงที่มันใช้ได้ผล 3. อันนี้สำคัญมาก คือเข้าใจปัญหาของคนไทยโดยเฉพาะเลย และสุดท้ายข้อ 4 เนื้อหามันครอบคลุม ครบ จบในเล่มเดียวเลยครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละข้อเลยนะ มาที่ข้อแรกกันก่อน ข้อนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ คือในโลกที่ตอนนี้มันมีเครื่องมือ AI เป็นพันๆ เป็นหมื่นๆ ตัวเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องใช้อันไหน หนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้มาสอนแค่ว่า เออ ต้องกดปุ่มไหนนะ แต่เขาสอนให้เราฉลาดเลือกครับ ว่างานแบบนี้ควรจะใช้ AI ตัวไหนถึงจะ work ที่สุด เนี่ยแหละครับคือการทำงานแบบมีกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ทำตามกระแสไปวันๆ และที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ เนื้อหาทั้งหมดในเล่มเนี่ย มันไม่ใช่ทฤษฎีแบบลอยๆ นะคะ แต่มันถูกกลั่นออกมาจากประสบการณ์จริงของผู้เขียนเลย ที่เขาไปแก้ปัญหาให้คนจริง ๆ มาเป็นร้อยๆ เคสแล้ว นั่นก็หมายความว่าทุกคำแนะนำในเล่ม คือสิ่งที่เอาไปใช้ได้ผลจริงแบบทันทีเลย มาถึงข้อนี้ โอ้โห นี่คือปัญหาที่คนทำงานในไทยหลายคนปวดหัวกันสุดๆ เลย ก็คือเรื่องกำแพงภาษาไงครับ ที่ต้องมานั่งแปลไปแปลมาจนเสียเวลาทำงานไปหมด แต่หนังสือเล่มนี้จะมาช่วยทลายกำแพงนั้นลงครับ ด้วยการแนะนำเครื่องมือแล้วก็เทคนิคที่มันเข้าใจภาษาไทยได้ดีมากๆทำให้ workflow ของเรานี้ลื่นไหล แล้วก็เร็วขึ้นแบบโอ้โห คนละเรื่องเลย และสุดท้ายเลยนะครับ คือความครอบคลุมของเนื้อหา คือไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นฟรีแลนซ์ เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือแม้กระทั่งเป็นผู้บริหาร หนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้ครบหมดเลยครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุดๆ ไปจนถึงการวางกลยุทธ์ในระดับองค์กรเลยนะ คือเรียกได้ว่าเล่มเดียวเอาอยู่ครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนที่ผมว่าสำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันแล้ว นั่นก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราครับ จากที่เคยมองว่า AI คือคู่แข่งที่จะมาแย่งงานเรา ให้กลายมาเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดของเราแทนครับ คือมีคนให้คำนิยามหนังสือเล่มนี้ไว้อย่างทรงพลังมากเลยนะครับ เขาบอกว่ามันคือคู่มือเพื่อการอยู่รอดและเติบโตในยุค AI ย้ำนะคะว่าไม่ใช่แค่รอดเฉยๆ แต่คือการเติบโตไปพร้อมกับมันอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว และนี่คือประโยคเด็ดที่อยากให้ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ เขาบอกว่าเลิกกลัวว่า AI จะมาแย่งงาน แล้วเปลี่ยนมาสนุกกับการมีผู้ช่วยอัจฉริยะส่วนตัวแทนดีกว่า แค่เราเปลี่ยนความคิดแค่นี้ โอ้โห ความรู้สึกมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ใช่เลยครับ เป้าหมายสูงสุดของเรื่องนี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมองนี่แหละครับ จากที่เคยมองว่า AI เป็นเหมือนปีศาจที่น่ากลัว ให้เรากลับมามองว่ามันคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เราจะมีได้ในยุคนี้ต่างหาก สุดท้ายนี้อยากจะลองทิ้งคำถามให้ไปคิดตามกันเล่น ๆ ดูนะครับว่า ถ้าเรามีผู้ช่วยอัจฉริยะอยู่ข้าง ๆ ตัวเราตอนนี้เลยเนี่ย งานแรกสุดที่จะสั่งให้มันทำคืออะไรกันครับ ลองจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่มันไม่มีที่สิ้นสุดดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ ก็สามารถไปหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ